คุณผู้ชมครับ ผู้ใช้อำนาจตุลาการ ซึ่งเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตย นั่นคือศาลครับ เพื่อให้การใช้อำนาจดำรงซึ่งความยุติธรรม มีหลักประกันความเป็นอิสระ และปราศจากผลประโยชน์ทับซ้อน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีบทบัญญัติภายใต้รัฐธรรมนูญ ให้การรับรองเรื่องนี้ไว้ เรามาฟังหลักการสำคัญของศาลและอำนาจตุลาการจากผู้ทรงคุณวุฒิผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาธิตา วิมลคุณารักษ์ สาขาวิชานิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จะมาพูดถึงเรื่องนี้ให้เราได้ทราบกันครับ
ศาลนะคะเป็นผู้ใช้อำนาจตุลาการนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยที่เป็นของปวงชนชาวไทยนะคะหลักการสำคัญของอำนาจตุลาการเนี่ยก็คือดำรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ยุติธรรมถ้าเวลาประชาชนราษฎรเดือดร้อนเนี่ยก็จะได้นำเรื่องต่างๆเนี่ยมาฟ้องร้องคดีสู่ศาลได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการสำคัญของอำนาจตุลาการเนี่ยก็คือผู้พิพากษาและตุลาการต่างๆเนี่ยต้องมีอิสระในการพิจารณาพิพากษาคดีต่างๆโดยความบริสุทธิ์ยุติธรรมปราศจากผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะซึ่งบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะคะในมาตรา 188 วรรค 2 เนี่ยได้มีการบัญญัติเน้นย้ำในหลักการนี้เอาไว้เลยนะคะว่าผู้พิพากษาและตุลาการย่อมมีอิสระในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายให้เป็นไปโดยรวดเร็วเป็นธรรมและปราศจากอคติทั้งปวงนะคะอันนี้คือหลักการสำคัญซึ่งรัฐธรรมนูญในฉบับที่ผ่านมาคือรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 และ 2550 ก็มีการบัญญัติรับรองในทำนองนี้เช่นเดียวกันค่ะ
แล้วระบบของศาลไทยนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ระบบศาลของไทยนะคะเรามีระบบศาลคู่นะคะก็คือเป็นลักษณะของ4ศาลคู่ขนานกันไปนะคะศาลแรกก็คือศาลยุติธรรมนะคะศาลที่2ก็คือศาลปกครองศาลที่3ก็คือศาลรัฐธรรมนูญนะคะศาลที่4ก็คือศาลทหารคำว่าศาลคู่เนี่ยเราอย่าเข้าใจผิดว่าเอ๊ะคู่ก็คือมีแค่2หรือเปล่าไม่ใช่คำว่าคู่คือคู่ขนานกันไปเพราะฉะนั้น4ศาลเนี่ยมีอำนาจในการที่จะพิจารณาอรรถคดีต่างๆภายใต้สิ่งที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้รวมไปถึงกฎหมายจัดตั้งศาลของตนเองกำหนดเอาไว้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้าที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 ที่เราเรียกกันว่าโอเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยศาลเนี่ยเรามีระบบแค่ศาลเดี่ยวศาลเดียวนะคะแต่ภายหลังเนี่ยเราได้มีศาลอื่นๆเพิ่มขึ้นมาเป็นศาลปกครองเพิ่มขึ้นมามีศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มขึ้นมานะคะเราก็เลยมีระบบเป็นใช้ระบบศาลคู่อยู่ในปัจจุบันนะคะซึ่งระบบของโลกใบนี้เนี่ยก็มีทั้งสองระบบเลยนะคะถ้าระบบที่ใช้ศาลคู่เหมือนกับประเทศไทยเนี่ยก็เช่นประเทศฝรั่งเศสนะคะจะเป็นประเทศที่ใช้กฎหมายระบบกฎหมายแบบลายลักษณ์อักษรนะคะแต่ถ้าระบบที่ใช้ศาลเดี่ยวเนี่ยเราก็จะเห็นมากๆในระบบกฎหมาย common law ต่างๆเช่นประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะจะใช้ศาลเดี่ยวนั่นเองนะคะ
ครับ แล้วในการแก้ไขยกร่างรัฐธรรมนูญในอนาคต พบประเด็นสำคัญอะไรที่เราควรมีในรัฐธรรมนูญบ้างครับ
เรื่องของตุลาการภิวัตน์นะคะมันจะเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทยนะคะในหลายๆปีที่ผ่านมานะคะว่าในบางครั้งเนี่ยมันมีคำพิพากษาของศาลในหลายๆครั้งที่มีนักวิชาการหรือประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ว่าคำตัดสินของศาลเนี่ยสุ่มเสี่ยงต่อการกระทบหลักการสำคัญพื้นฐานก็คือหลักการแบ่งแยกอำนาจนะคะซึ่งก็คืออำนาจ อธิปไตยของเราแบ่งออกเป็นอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการนะคะอาจจะมีการใช้คำพิพากษาของศาลเข้าไปแทรกแซงอำนาจบางอำนาจหรือไม่อย่างเช่นอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการนะคะอย่างเช่นมีลักษณะของการแทรกแซงทางการเมืองด้วยอำนาจตุลาการผ่านทางคำพิพากษาต่างๆหรือมีการตีความขยายขอบเขตของกฎหมายลายลักษณ์อักษรเกินกว่าปกติที่เข้าใจหรือแม้กระทั่งมีคำพิพากษาของศาลแนะแนวทางว่าฝ่ายนิติบัญญัติควรที่จะไปออกกฎหมายประเภทนี้สิซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่อำนาจของอำนาจตุลาการนะคะมันเป็นอำนาจของทางนิติบัญญัตินั่นเองนะคะซึ่งเราก็จะมีข้อสังเกตในส่วนนี้ที่เป็นข้อสังเกตของประชาชนและนักวิชาการผ่านทางคำพิพากษาต่างๆเช่นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับคดียุบพรรคการเมืองคำวินิจฉัยที่ให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพ้นจากตำแหน่งนะคะหรือเป็นกรณีที่เป็นคำวินิจฉัยเกี่ยวกับการกระทำของรัฐบาลหรือที่เราเรียกกันว่า Act of Government นั่นเองนะคะ
และทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบสำคัญอีกหนึ่งองค์ประกอบที่พึงมีในรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับบทบัญญัติภายใต้รัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องศาลที่ทางสถาบันพระปกเกล้าได้ทำการศึกษาและพบประเด็นสำคัญที่ควรพิจารณา เพื่อปรับปรุงรัฐธรรมนูญของไทย ให้เกิดความสอดคล้องกับสภาพการของประเทศมากขึ้น ซึ่งท่านผู้ชมสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารวิชาการฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอของท่าน เพื่อดาวน์โหลดเอกสารได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ